สวัสดีนะคะ วันนี้มีข้อคิดดีๆในการเลี้ยงลูกยุคใหม่ การเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกนี้มีค่ามากกว่าคำสอนใดๆนะคะ ข้อคิดดีๆในการเลี้ยงลูกยุคใหม่ให้เป็นคนดีของสังคม ไม่รักความสบาย ในเมื่อสถาบันครอบครัวนั้นสำคัญและเป็น ความสำคัญของมนุษย์คนหนึ่ง และตัวแปรที่สำคัญที่สุดในการกำหนด ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองนั่นเอง ถ้าเราอยากให้ลูกเติบโตเป็นคนดีของสังคม พ่อแม่ต้องรู้วิธีการเลี้ยงลูกยุคใหม่ ก็จะมีที่จะยกตัวอย่างให้ฟังมีอยู่สิบข้อด้วยกันนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่ง เราต้องอย่ากดดันให้ ลูกต้องเรียนเก่ง แต่เราอ่ะต้องสอนให้ ลูกของเราอ่ะเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตัวเองได้ นั่นคือมรดกของชีวิตที่เราควรจะมอบให้กับ ลูกของเรานะคะ สอง ดุฝึกสั่งสอน เราต้องดุแล้วก็ฝึกสั่งสอนลูกของเราด้วยเมตตา ในวันนี้ดีกว่าปล่อยให้ลูกโตไปแล้วถูกสังคมสั่งสอนนะคะ ข้อสาม ขาดสามีเราอยู่ได้ แต่ว่าลูกขาดแม่ไม่ได้นะคะ อย่าเอาเวลาไปทุ่มตามยื้อผู้ชายที่ทำลายความสมบูรณ์ของครอบครัว สี่ การเลือกทนเพื่อให้ครอบครัวสมบูรณ์ไม่ใช่ แค่อยู่กันพร้อมหน้า ถ้าอยู่เราไม่นำพาไม่รู้หน้าที่มีไปก็ป่วยการนะคะ ห้า สอนลูกสาวว่าไม่ต้องแข่งเท่าเทียมกับผู้ชาย และสอนลูกชายว่า อย่าเอาเปรียบผู้หญิง ในโลกแห่งความจริงนะคะ เพราะทุกเพศควรให้เกียรติเพื่อนมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรนะคะ หก ลูกสาวไม่แต่งงาน ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะคะ ถ้ามีชีวิตที่สมบูรณ์เองได้ จริงไหมคะ ผู้ชายก็เป็นแค่องค์ประกอบถ้าเรามีชีวิตที่สมบูรณ์เองได้ เจ็ด ลูกชายเป็นเพศทางเลือก ไม่ใช่ เรื่องที่ต้องทุกข์ตราบเท่าที่ลูกมีความสุข เป็นคนมีสำนึกดี มีชีวิตคุณภาพ ก็ประเสริฐกว่าเรื่องเพศสภาพใดๆทั้งสิ้น จริงไหมคะ ข้อแปด การสอนเรื่องความกตัญญู เราต้องทำให้ลูกดู ไม่ใช่มา ลำเลิกเอาตอนเขาโตนะคะ เก้า อย่าเอาความหวังของเราทุ่มไว้บนไหล่ของลูก ความหวังเดียวที่พึงมีต่อลูก ก็คือให้เขาดำรงชีพได้อย่างเป็นสุข แม้ในวันที่ไม่มีเราคอยประคับประคอง สิบ ลูกเราอาจไม่ได้สวย หล่อ เก่งกว่าลูกของใคร แต่หัวใจของลูกเรา นั้น รักเราไม่น้อยกว่าลูกบ้านไหน เท่านี้ก็ภูมิใจได้แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับข้อคิดดีๆ ที่นำมาฝากในวันนี้ในการเลี้ยงลูกยุคใหม่ให้เป็นคนดีของสังคม ถ้าชอบก็ฟังวนไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย